กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว พี จี ทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้ผมอยู่เกมสาวถ้ำนะเพื่อนๆโอเคฮะวันนี้พกทุนที่สามร้อยบาทนะครับเพื่อนๆเราจะมาจัดสาวถ้ำกันนะคุณผู้ชมโอเคขออนุญาตปรับเปลี่ยนไปที่ bet สิบบาทเลยกันนะฮะเออไปดิ ไป turbo auto สิบหมุนก่อนมาเช็คดูยังไงฮะวันนี้เราลุยที่ bet สิบบาทคุณผู้ชมมาฮะเลขตัว K มาก่อน ยังไงเพื่อน ไหลปุยไหมเออตัว K ไป combo เพื่อน ยังไม่ combo ต่อนะถือว่ายังไม่ไม่มี combo อะไรให้มึงสะพึงสะพังอะไรนะคุณผู้ชมมาไปต่อฮะ ยังไงคุณผู้ชม เออมาเพื่อนยังไงฮะ เลขสิบเลขสิบ combo ไปเพื่อนตัว K เน้นเน้นดอกนี้รู้เรื่องเต็มแสนไปที่สามพันสี่ร้อยห้าสิบหกบาทคุณผู้ชม เอาเรื่องจัดๆนะคุณผู้ชมโอ้โหดอกนี้ bet นอก bet นอกไหลโอ้โหคุณผู้ชม ตัว K มาแบบเน้นๆนะโอ้โหเต็มคาราเบลนะคุณผู้ชม ถูกจับอะไรขีดไปที่สามพันสี่ร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องนะยังไงฮะ ไปขอขยับไปที่ bet สามสิบแล้วกันโอเค ไปสิบหมุน ยังไงฮะเออมาหน้าม่วงมายังไงเพื่อนหน้าม่วงเน้นเน้นดอกนี้เจ็ดร้อยสี่สิบสี่บาท เออถือว่าดีนะคุณผู้ชมสี่สามสิบก็ถือว่าดีนะเออยังไงฮะ ไปต่อเพื่อน มา โอเค ยังไงฮะ วายมาสามแถวเมื่อกี้หมด ไหลปุยฮะหน้าม่วงหน้าเขียวไงเพื่อนหน้าเขียวเต็มเต็มดอกนี้แปดร้อยสิบบาทเออสวยงาม โอ้โห ไหลดีเหมือนกันเนี่ยสาวถ้ำมาฮะ ไปต่อเพื่อน เออตัวเคมา combo ถือว่ามี combo ถือว่ามีอะไรให้เราชมนะคุณผู้ชม เออ ไปฮะไหลปุยเพื่อน ไหลๆเนี่ยผมชอบมาดิเดี๋ยวไปเจอกันในซื้อฟรีสเปกซื้อฟรี scatter นะคุณผู้ชม ไปฮะหน้าปักเต็มเต็มดอกนี้หกพันสี่ร้อยแปดสิบบาทคุณผู้ชม ก็มาดิครับ เออไหลนอกหมุนสุดท้ายคุณผู้ชม โอ้สาวถ้ำแม่งมาจริงว่ะ เอาดีจังหวะนี้หยุดไม่อยู่แล้วลุยซื้อ scatter ไปหนึ่งไม้ เออมาดิฮะ มาดูซื้อ scatter ว่าจะเป็นยังไงคุณผู้ชมแตกนอกมาแบบดีมากเลยนะ หรือว่าซื้อจะเกลือก็ไม่รู้นะ แต่ว่าไหลนอกดีแบบดีจัดอ่ะคุณผู้ชม ยังไงฮะไปต่อเพื่อน ยังไงหน้าเขียวตัวคิวรู้เรื่องเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาท ตัวเคมาสวยงามสี่พันหกร้อยแปดบาท เออตัวเคตัวเคไหลอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ โอ้โห ดอกนี้ combo ไปที่คูณสิบสองนะคุณผู้ชม เออมา super mega ห้าพันห้าร้อยสิบเอ็ดบาทนะคุณผู้ชม เออยังไงฮะ ยังไงเพื่อน วาวไป อีกสี่หมุนยังไงเพื่อนมาอีกหน่อยได้ไหมหน้าเขียวมาสี่ร้อยสามสิบสองบาท เออ ไปต่อนะเพื่อนเดี๋ยวพอนะ ขอแบบบึ้มบั้มซัมเบ้เลยนะคุณผู้ชม เออหน้าเขียวหน้าชมพูหกร้อยสามสิบบาท หน้าเขียวยังคอมโบมามาต่อนะคุณผู้ชม มาเงินรางวัลก้อนโตนะครับเก้าร้อยแปดบาทคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งหมุนสุดท้ายคูณสิบแปดนะยังไงเพื่อน โอ้โหก็จบไปเรียบร้อยนะคุณผู้ชมซื้อไปพันห้าบวกขึ้นมาหกพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะคุณผู้ชมเอาเรื่องนะคุณผู้ชม โอเควันนี้แบบบวกแบบสะพรึงมากนะคุณผู้ชมโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ